โรงพยาบาลตำรวจเริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2495 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาพยาบาลแก่ประชาชน ข้าราชการตำรวจและครอบครัว นับเป็นระยะเวลาเกือบ 60 ปี เริ่มต้นจากจำนวนเตียงเพียง 50 เตียง อาคารรักษาพยาบาลเพียง2หลัง จนปัจจุบันสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง 600 เตียง โดยสามารถรองรับผู้ป่วยนอกได้มากกว่า 500,000 ราย และผู้ป่วยในมากกว่า 20,000 รายต่อปี โรงพยาบาลตำรวจมีเป้าหมายที่จะพัฒนาการบริการทางการแพทย์ให้ครอบคลุมในทุกสาขาตลอด 24 ชั่วโมง อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อตอบสนองต่อจำนวนผู้ใช้บริการที่มากขึ้น โรคที่มีความซับซ้อน ควบคู่กับการพัฒนาด้านเทคโนโลยี ด้านการรักษา และอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพบุคลากรอย่างครบถ้วน เพื่อให้มีความรู้และความสามารถในการให้บริการแบบครบองค์รวม แก่ประชาชน ข้าราชการตำรวจและครอบครัว ภายใต้ระบบคุณภาพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน และสิทธิผู้ป่วย ดังนั้นเพื่อตอบสนองการให้บริการทางการแพทย์ที่ครอบคลุมและครบวงจร ทั้งทางด้านป้องกัน รักษา บำบัด ฟื้นฟู รวมทั้งการส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลตำรวจจึงได้มีการส่งเสริมความรู้ ความสามารถของบุคลากร อย่างเต็มศักยภาพในทุกสาขาแล้ว ยังมีการพัฒนาทั้งทางด้านอาคารสถานที่ อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยควบคู่ไปด้วย ทั้งนี้โดยยึดประโยชน์สูงสุดของผู้รับบริการเป็นสำคัญ ตลอดจนมีความปลอดภัย ความสวยงามของตัวอาคาร และภูมิทัศน์โดยรอบ โดดเด่นเป็นภาพลักษณ์เอกลักษณ์ของโรงพยาบาล ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โรงพยาบาลตำรวจเป็นโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงเป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่ยืนหยัดเคียงคู่กับประชาชน ผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ มากมาย การให้ข้อมูลโดยตรงกับสาธารณชน จึงถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ต้องดำเนินการด้วยความถูกต้อง แม่นยำ เป็นกลาง ดังนั้น โรงพยาบาลตำรวจจึงได้จัดให้มีโฆษกและทีมงานประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลขึ้น ตั้งแต่ปี 2551 ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านพลตำรวจเอกพจน์ บุญยจินดา ในสมัยนั้น ได้ดำริให้มีโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นครั้งแรก จึงทำให้เกิดโฆษกของโรงพยาบาลตำรวจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ได้แก่ พลตำรวจโทสมยศ ดีมาก พลตำรวจโทจงเจต อาวเจนพงศ์ และพลตำรวจตรีวาสุกรี คำพิทักษ์ จวบจนปัจจุบัน ท่านนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ได้แต่งตั้งให้พันตำรวจเอกสุพล จงพานิชกุลธร นายแพทย์สบ5 โรงพยาบาลตำรวจ เป็นโฆษกคนล่าสุดของโรงพยาบาลตำรวจ และทีมงานประชาสัมพันธ์ ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ แถลงข่าวกิจกรรมวิชาการสุขภาพ และกิจกรรมเพื่อสังคม ในภาพรวมของโรงพยาบาลตำรวจ ข่าวสารถูกต้อง ประสานฉับไว ใส่ใจบริการ